นี่เราแวะที่อำเภอเชียงยืนนะคะ นี่โรงเรียน บ้านเชียงยืน นักเรียนกำลังเลิกเรียนพอดีพอดีหิวข้าวนะคะ เราก็เห็นชัยสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ มากับเต๋อ
สวัสดีครับ
ก็กินข้าวก่อนเพราะว่า มัวแต่ กินข้าวนั้นแล้วก็พาแม่ไป มันไม่ได้กินข้าว กินแต่ข้าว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 ก็กินแล้วแหละ แต่อยากกินอีก นี่เขาขายอยู่ตรง ร้านปริญญาถ่ายเอกสารนี่แถว เชียงยืน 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 อำเภอเชียงยืนน่ะ ถ้าไปเลี้ยวซ้ายก็ไปกระนวน ถ้าตรงไปก็ไปยางตลาดกาฬสินธุ์บ้าน took zaa ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นมหาสารคาม บ้านตุก ไปได้หลายทาง อำเภอเชียงยืนนี่ก็เจริญนะทุกคน เขียวน้อย147070ออกไปแล้ว นี่
เออน่ากินมาก
ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลย
แซ่บ
ชัยสี่บะหมี่เกี๊ยว หิวข้าว
เดี๋ยว took zaa ซิมให้ดู
เดี๋ยว took zaa ซิมให้ดู อ้วนทำไมของอ้วนมีลูกชิ้นด้วยอ่ะ
คนละสูตรมั้ง
อ๋อของตุ๊กบะหมี่ เดี๋ยวเราจะปรุงบะหมี่กันนะคะทุกคน พริกน้ำส้ม1ช้อน ถั่ว
ต้องใส่พริกป่น10ช้อน
พริกป่น แต่กินไม่ค่อยเผ็ดนะ ลดปรุง ลดโรค <laughs> อย่าปรุงเยอะ โอ้บะหมี่เยอะมากเลยเธอบอกเขาพิเศษเหรอ
ครับผม
ฉันจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ร้านชัยสี่บะหมี่เกี๊ยวหน้าโรงเรียนเชียงยืน เส้นทางกลับกรุงเทพนะคะ ชิมก่อน ร้อนดีจังเลย ก๋วยเตี๋ยวก็ร้อน อากาศก็ร้อน ฉันกินลูกชิ้นเธอหน่อยสิ
ได้เลยได้เลย
เอาลูกเดียวก็ได้
สองลูกสั่งเพิ่มก็ได้แหม น่าเสียแล้ว
ว้าว เสียขาจงปองแจงแปง อร่อย กินกับสอดส่อง น้องชาย took zaa เอง กลับบ้านมาครั้งนี้นะ แม่มีความสุขมากเลย เดี๋ยวพฤษภาจะกลับอีก จะพาทุกคนมาเที่ยววันวิสาขบูชา มาดูทะเลทุง ทุงสวยมากเลยนะ โอ้ ร้อน หมูแดง กินง่ายๆ ช่วยชาวบ้านด้วย ค้าขาย ให้เยอะมากอ่ะ
แก้วคุณแม่น่ารักเลย
อันนี้แก้วมาจากบ้าน คุณแม่ซื้อไว้ให้ อร่อยนะ เว้ย เออเขายังชั่ว หมด อร่อยดีแบบบ้านๆ ก็แนะนำนะคะ ช่วงสงกรานต์ถ้าอยู่ยาวไปเที่ยวไหนก็ช่วยแวะอุดหนุน ร้านค้าข้างทางนะคะ ชาวบ้านประชาชนที่เขาค้าขายนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะชอบจอดปั๊มจอดอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องพยายามแบบช่วย เศรษฐกิจนะคะ ช่วยพี่น้องชาวบ้านพวกที่ร้านค้าข้างทางอะไรด้วยนะคะ เพื่อ กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ ช่วยคนไทยกันเองค่ะ นะคะ ใครก็ที่พอมีตังค์จับจ่ายก็เรียนเชิญนะคะ มาเที่ยวกาฬสินธุ์บ้าน took zaa ก็ได้ วันนี้ took zaa ขออนุญาตกินก่อนนะคะ แล้ว ค่อยพบกันใหม่ค่ะ เจอกันที่กรุงเทพนะคะ สวัสดีค่ะ